สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri Channel จ๊ะจ๋าจ้านะคะ Bonjour à tous Hello everyone นะคะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็มีภาพดอกไม้สวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ วันนี้ที่ประเทศเบลเยียมอากาศดีมากๆเลยค่ะ มีแดดทั้งวันนะคะ ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วนะคะ จ๊ะจ๋าก็เลยมีภาพดอกไม้สวยๆนะคะ มาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ พ่อๆแม่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ มีแดดด้วยนะคะ เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้จ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะจ๊ะจ๋าก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็สีม่วงอมชมพูค่ะ มีสีขาวด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีสีม่วงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสีเหลืองไหมคะ สีเหลืองอ่อนนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เห็นไหมคะ